สวัสดีครับพี่น้องได้สบายดีมื้อนี้เนาะเฮากัดจะไปหาปลาพี่น้อง ไปกับเบาแก้วเนาะสองคนพี่น้องไปบ้านแหไปคงแหพี่น้องพี่แหมา เอาพี่น้องก็จะชมพี่น้องก็อย่าลืมฝากไว้กดแชร์กดติดตามพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮากัดสิพาไปชมบรรยากาศพี่น้องอยู่เขื่อนพี่น้องเนาะ อยู่น้ำพี่น้องแหละพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ กำลังขี่รถจักรไปเนาะหรือมอเตอร์ไซค์พี่น้องย่างมอเตอร์ไซค์ไป บ่ได้ตึงตรงหน้ากับพี่น้องแต่ตรงหน้าตรงหน้านี่แหละ แดด แดดเปียกๆสิแหละพี่น้องพากันไป อ่าพี่น้องนี่เฮาก็แหละไปเบิ่งทางหน้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปรับชม บรรยากาศพี่น้องที่ว่าเฮาจะเดินทางออกไป หมู่บ้านของชื่อว่าพี่น้องเนาะ ผ่านชมกันเลยครับพี่น้อง ไป ไปพี่น้องเนาะ ทางกันมานั่งรถนั่งด่างไปแล้วนะ ถ้าถึงท้ายแหลดมันมันเสียงมัน มันแจงเลยถ้าท้ายที่ไหนถ้าแดดถูกกันนะเหมือนตึ๊บเลยนะ เมื่อไหร่นี่มันมือแล้วเดี๋ยวมันท้ายมันเนี่ย เออเรากุดพี่น้องเรากุด ในพี่น้องเนาะเขา กำลัง <coughs> เอาเดินทาง ทางของเดือของทำได้ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยรถมันทางไปหาปลาพี่น้องเนาะวันนี้เนาะไปหาปลาหาเขียดหากบกับอะไรกับมีน่ะก็เอากบปลาก็เอาปลาเนี่ยพี่น้อง ทำได้ถ้าเอาตัวนั้นเนี่ยพี่น้องเนาะเอาเบิดทุกอย่างพี่น้องไปในห้อยหินเขาเบิด